เล่นท่าเยอะครับติดมาเตอุส ไหลมาที่คีนกอโล คีนไหลมาให้คันโตนาไหลมาให้กอโลครับ เสร็จเลยอย่างนี้กอโล อยากเติมเกมแต่ไม่รู้จะเติมที่ไหนเรามีร้านมาแนะนำเพจ MARU SHOP มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคนการันตีความปลอดภัยไม่โดน refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมี rate หลายราคาให้เราเลือกลดราคาจัดเต็ม 40% ถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับน้อนๆเราก็เจอกันอีกแล้วคลิปนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมเอาไปเล่นประจำจะมีเกมบุกเกมรับเป็นยังไงนะครับสำหรับทีมนี้นะฮะก็คันโตนากับกอโร่นะครับที่ยืนหน้าเป้านะฮะก็2ตัวนี้ยืนหน้าเป้าคู่กันแล้วจะโหดหรือเปล่านะครับ เบคแฮมส่งมาที่โอเวลัน โอเวลันเปิดยาวมาให้ใครนี่ ทาดิดงัดมา หลุดมาถึงบัลลัก ไหลมาให้คันโตนาครับคันโตนา ไหลมาให้กอโร่ เอายังได้อยู่กอโร่ตอก กอโร่เปิดมาให้คีนโอ้โหโล่งๆ ยืนมงไปเลยฮะคีน
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
โล่งมากครับมีอยู่คน เดียว
Played into just the right area, which makes it a fairly simple finish in the end.
สบายเลยครับ
It's a really good goal.
มาเปเล่ โมโรต้าไหลมาให้โอเวลัน โอเวลันทำท่าจะงัดยาวอีกแล้วงัดมาอีกแล้วให้ทาดิด โอ้ ไม่ทันนะ กะไม่วิ่งเลยเนี่ย ยิงยาวแล้วส่งหน้าโกงเดียวอะ ฮาคิมิ เอ้า โอ้โหส่งไม่พ้นโมโรต้า เรียบร้อยเลย เล่นบอลหน้าโกอย่าง นี้
Well, here's the replay, and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great
คิดซะว่าเป็นแต้มต่อ คีนโอ้โหติดโอเวลัน ไม่มีใครขึ้นมานะเปเล่ต่อเปเล่ต่ออีกทีนึง เปเล่ส่งมาอ้าวติดฮาคิมิฮะ เอาบอลกลับมาได้นะ คีน ดึงบอล ส่งมาที่คันโตนาคันโตนาไหลมาให้เบเม่ เบเม่เอาไงเบเม่ เปิดมาไกลครับ กอโล เสร็จครับเรื่องโหม่งนี้ไว้ใจครับมัวนี่ ตัวตึงครับตัวตึงครับสำหรับทีมผมนะฮะตัวนี้
Well, just look at this. He's so alive to the situation.
สปีด ต้นดีครับมงดีด้วยตัวนี้
That's a neat headed goal in the end.
โอเคเลย ฮะ เดบอยโยกส่งให้ใครไม่รู้ วินิเอาไงวินิโอ้โหติดอาริซอนฮะ เบเม่เตะทิ้งไป ฮาคิมิโยนมาให้ใคร เอาติดมาเตอุสครับกาก้าไหลมาเอา แดงได้อยู่ กอโล ส่งมาให้คัตโตนาไปครับวิ่งเลาะไปเลยยาวๆ คัตโตนาเอาโกออกมา ยกมา กอโล ส่งไปเลยนะโก ส่งบอลเข้าโกไปเลยนะครับ เรื่องจริงฮะยืนคู่กันนี่ผมว่า ได้เรื่องอยู่นะสองตัวนี้
Well, let's take another look. Yeah, he won't get an easier finish than that. The defending was all over the place, though.
เสร็จเลย คันโตนาโยกไหลมาให้วินิเอาไงวินิเปิดมาเดอริกอ้าวยังได้อยู่ บาลักถึงบอลก่อนครับบาลักไหลมาคันโตนา ยาวมาที่กอโลโดนแย่งไป โอ้ไหลมา เบคแฮม เอาไงเบคแฮม โยนบอลมาให้ใครไม่รู้ โอ้โห งัดมาให้คันโตนา มัวแต่ดูชื่อเมื่อกี้นี้ เพราะไม่รู้จักเลยชื่ออะไรไม่รู้
Well, here it is again. He's alive to the situation, makes good contact with the ball, and he keeps it down.
เสร็จ เลย เดอริกก็แย่งมง ไม่ได้นะครับ
That's an
มาแล้ว คีนไหลกลับมาให้เวลี่ เดอริกไหลมาให้เบเม่ไปไม่ได้ฮะไหลกลับมา เวลี่ ให้ฮาคิมิดึงบอล ยังขึ้นไม่ได้นะครับ มาเตอุสไหลมาบลัก คาโตน่าโอ้โหโดนเวอร์ลอนแดงมาได้ เซอร์จิโอ เบคแฮมงัดมาโอ้โหเจอคันโตน่ามงฮะ วิ่งไม่ทันคันโตน่านะครับ เอาเรื่องจริงอะคันโต น่าเนี่ย
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it, and it ends up with a fairly simple finish.
โอ้ กองหลัง 2 ตัววิ่งตามไม่ทันอะ เสร็จเลย
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
ต้องทำให้ได้นะเหลือ30นาทีเอ้ย20นาที ให้ฮากิมิ เปเล่ กลับมาที่ฮากิมิ ไหลมาให้เปเล่เอาไงเปเล่ งัดบอลมาให้โมนี่โอ้โห มันต้องงานที่จาน มาเตอุสปัดไปแล้วโอ้โห อย่างน้อยก็ได้เตะมุมครับ เบเม่เปิดมา โอ้โหไม่ได้เวลี่ โอ้โห เอาวอลเด้ คันโตน่าโอ้โห โอ้โหไหลยาวเลยอย่างนี้ ไปแคมเอาเดลิก ขึ้นบอลไปได้คันโตน่าไหลมาที่กอโลกอโลต่อ กอโลกอโล ตีเสมอมาได้นะครับ เอาเรื่องนะตัวนี้ เล่นเข้ามือก็โหดจัดเลยครับตัวนี้กอโลราคาก็ลงมาแล้วนะ
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he? That's a brilliant goal from a top-class player.
สุดยอด บัลลักไหลให้เบเม่ กากะ คีนไหลมาที่กอโล กอโลไหลมาให้คันโตน่าคันโตน่าเอาไงงัดมาคีนโอ้โหคีนไม่ได้ กอโลเอาไงกอโลโอ้โห ดึงกลับมาไม่ทันนะ บุลิต กาก้าโอ้กาก้า งัดบอลมาให้ซีดาน ซีดานไหลมาให้ด็อกบา ตูเล่ ตูเล่ไหลมาด็อกบาโอ้โหรอดไปอีก โรนัลโดโรนัลโด โรนัลโดดึงบอลอีกแล้ว เล่นท่าเยอะครับติดมาเตอุสไหลมาที่คีนกอโล คีนไหลมาให้คันโตน่าไหลมาให้กอโลครับ เสร็จเลยอย่างนี้กอโล กอโลอีกแล้วนะครับ ทำประตูได้เยอะเหมือนกันนะตัวนี้ เอาเรื่องเลยเจียวเจียว
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
หาช่องดี เหมือนกันครับ
He has such good balance and pace.
รู้สึกว่าส่งไปตลอดนี่น่า
That's a top-class goal, isn't it?
จะ มีช่องว่างมีโอกาสให้เล่นตลอดนะฮะ กุลิต หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ กอโล ให้คันโตนา กาก้าส่งมาที่ฮากิมี่ ฮาคิมี่งัดมาให้คันโตนาโอ้ไม่ถึงครับ
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it. Well, he was under a bit of stress, but back
เฮเดสันยกบอลมาให้อัลเบโต ไหลมาซีดาน ตูเล่วิ่งไปแล้วตูเล่ ดึงบอลกลับมา โรนัลโดยกบอลมาให้กอโล เอา กอโลไม่เอาบอลอีก
Now options are plenty.
อัลเบโต ตุเล่กุลิต
Ruud Gullit.
กุลิตเอาไง มาเตอุสตอกแหม
Matthäus.
ติด
Was a menacing attack, but tidied up.
ฮากิมิ ฮะ กอโลเอาไงกอโลไปไม่ได้ด้วย ไหลมาให้บาลัก บาลักยกบอลมาให้คันโตนาโอ้ โห
And he's in.
สับเลยโอ้โห
And there it is, the goal they wanted for security.
คิดว่า จะโดนปัดนะ
They lead by 2 now. They can breathe that bit more easily.
เตะไกลด้วยครับลูกนี้
Well, here you can see what a good goal this is.
อ๋อ ในกรอบ พอด
He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
ี
That's a great strike.
คิดว่านอก กรอบ
Well, the decision they have made is to make a triple substitution.
ซีดาน ไหลมาที่อาโบโต
So the ball rolling again,
อาโบโต ย้อนกลับมา
2-0 the score.
กุลิต นะเดวี่ ยังขึ้นไม่ได้นะกลางแน่นนะครับ
Lothar Matthäus.
ไม่ค่อยมีตัวไหนขึ้นมาแล้ว
Into the final 20 minutes.
ซีดานไหลมาที่กุลิต
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
กุลิต โยกกุลิต ส่งให้โรนัลโด โรนัลโด ไหลเข้าไป ซีดานไหลมาอีกแล้ว
Zidane. On to Toure.
ติด
Very quick thinking there.
มาเตอุสไหลมาให้กอโลครับ กอโลไหลเข้าไปเอ้า มายังได้อยู่ ไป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 กอโล โอ้โหวิ่งไม่ทันครับต้องเปิดมาให้คันโตน่าไม่ถึงอีก
Promising sequence. Well, a top-notch piece of defensive judgment.
โมดิกโอ้โห
And a good challenge to bring that attack to an end.
หลุดมือไปได้
And this situation could be dangerous.
ตัวเยอะครับมองไม่ทัน ไหลมาให้โรนัลโด
Ronaldo.
กุลิต
Gullit.
เอาไงกุลิตกุลิตโยกโอ้โหเตะทากิมิฮะ
As clean as a whistle, that challenge.
กอโลโอ้โห หมดเวลาพอดีครับ
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
โอเคครับถ้าชอบ คลิปอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Comfortable in the end, wasn't it?
แล้วเจอกันคลิปหน้า
They controlled the middle of the park well.
ครับผม
Going forward.